สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับ ก็หวังว่าจะเป็นเช้าที่ดีที่สวยงามของทุกท่านนะครับผม โอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะวันนี้รีบๆหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้เป็นกลุ่มเลขที่น่าสนใจนะครับที่ขอมาทาง ห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะห้องแลกเปลี่ยนรู้เดิมก็เป็นห้องเรียนนะครับห้องเรียนเลขพยากรณ์นะ <coughs> ก็คือเลขกลุ่ม 1698 1698 ลงท้าย 8 เนี่ย ครูเอกมีประวัติในการใช้ไม่ใช่ใช้ดิเรียกว่าประวัติในการ แนะนำเราแนะนำแล้ว ก็มีลูกเพจนะครับลูกเพจเนี่ยเอาไปใช้จริงแล้วเขาแบบประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่ามันผมบอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่ได้กับทุกคนนะ เพราะว่ามันจะมีกระแสว่าแปะท้ายไม่ดีเงินรั่วอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่เขาเอาไปใช้เนี่ย เขามีธุรกิจที่ต้องใช้ลักษณะของเลขแปดท้ายก็เลย อาจจะตรงแนวเขาก็ได้นะครับอันนี้มุมมองของครูเอกนะ เพราะฉะนั้น เวลาที่ใครถามครูเอกว่าเลขไหนดีกว่าเลขไหนเนี่ย ด้วยประสบการณ์เกือบ20 ปีเนี่ยครูเอกบอกเลยว่าไม่มีเลขไหนดีกว่าเลขไหนมีแต่ คุณเหมาะกับเลขไหน คุณเหมาะกับเลขไหน แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวว่าคุณไม่ได้ใช้ท้าย5คุณจะเป็นคนขาดสติเมื่อวานก็มีสอบถามเข้ามาว่าเลข5คือเลขสติหรือเปล่าแต่สำหรับผมนะ สติมันอยู่ที่คนไม่อยู่ที่เลขถ้าคุณมีสติเลขไหนก็ได้ แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณไปคิดว่าคุณมีเลข5ท้ายแล้วไม่เป็นไรฉันมีสติแล้วนั่นคือคุณขาดสตินะเพราะเลขมันไม่ทำให้เกิดสติเลขมันแค่บอกทาง ว่าโอเคคุณเลือกใช้สิ่งนี้คุณเลือกเป็นแบบนี้ วิธีการของเลข5มันเป็นคนที่แบบคิดพิจารณาอะไรพวกเนี้ยมันอาจจะมีสติได้ง่ายกว่าแต่เมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าคุณมีเลข5แล้วฉันไม่ต้องทำอะไรละฉันมีสติ ไม่ใช่นะครับ <laughs> นั่นคือคุณขาดสติแต่แรกเลยอะ นึกออกใช่ไหม หรือคุณมี8เงี้ยโอ้ยคุณต้องเป็นคนขาดสติแน่ๆคุณต้องเป็นคนที่แบบคิดการใหญ่ ประมาทเลินเล่อแน่ๆอะไรเงี้ย น่าคุณขาดสติแต่ถ้าคุณมี8แล้วคุณรู้ว่าโอเคฉันมีพลังเยอะฉันจะต้องใช้พลังฉันยังไงนั่นคือคุณมีสติ นึกออกใช่ไหม สติมันอยู่ที่คนไม่อยู่ที่เลขนะครับเพราะนั้นไม่ว่าอะไรท้ายสำหรับผมนะได้หมดแต่คุณจะคุมยังไงได้วิธีการคุมก็ต้องต่างกันไปเพราะ เลข10ตัว แนวทางไม่เหมือนกันอ่ะคุณจะใช้วิธีไหนที่คุณจะเข้าใจคุณจะรู้มากแค่ไหนนะครับอ่ะโอเค1698นะครับครูเอกตั้งชื่อว่าฝันใหญ่ไปถึงนะครับ นี่จะบอกว่าฝันให้ใหญ่ไปให้ถึงตุกตะกัวมัน <laughs> คำมันเกินนะครับ คำมันเกิน อ่ะโอเค ฝันใหญ่ไปถึงนะครับ พูดถึงที่มาที่ไปของเลขคู่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเลขคู่นี้ประกอบไปด้วยเลขกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับจะมี1661นะครับ6996แล้วก็8998นะครับผมหรือถ้าใครอยากชมเลข3ตัวแบบรีวิว3ตัวนะที่ประกอบเป็นเลข4ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยเลขกลุ่ม169961แล้วก็698896นะครับทั้งเลขคู่และ3ตัวทำไว้เรียบร้อยแล้วกลับไปค้นได้ที่ห้องครูเอก ในช่องของครูเอกได้เลยนะครับผม อ่ะ มานะครับถูรีวิว4ตัวกัน1698นะครับ ฝันใหญ่ไปถึงแน่นอนนี่ว่าฝันก็คือแนวคิดนะครับฝันใหญ่ไปถึงนะครับก็ขอพูดถึงเลข4ตัวท้ายก่อนนะครับคนลงท้ายเลข8นะครับคนลงท้ายเลข8ที่บอกว่านี้ต้องเงินรั่วแน่ๆเดี๋ยวพอพูดถึงเรื่องการเงินเล่าให้ฟังเป็นยังไงนะครับ คนเลข8ท้ายนะครับจุดเด่นก็คือมีไหวพริบดีกล้าได้กล้าเสียนะครับมีความต้องการในใจสูงมุ่งมั่นตั้งใจห้าวหาญนะครับใจกว้าง แต่เนื่องจากว่าเป็นคนใจกว้างนี่แหละมันก็เลยไปกระทบด้านด้อยของตัวเลขเองก็คือเป็นคนที่เวลาใครพูดอะไรก็ฟังหมดอะรับฟังทุกอย่าง ยิ่งถ้าเป็นด้วยความเป็นคนที่แบบมีพลังเยอะใช่ไหมยิ่งถ้าใคร แบบมาพูดในเรื่องที่ตัวเองแบบชอบอะก็จะยิ่งตามเข้าไปง่าย ทำให้ลูกพี่อะไรเงี้ยแบบนี้นี่ลูกพี่เคยชอบนี่นะไปแล้ว ให้ระวังเรื่องนี้นะครับ โอเคลำดับต่อมาโชคดีนะมีเลข9ในตำแหน่งต่อมาเพราะว่าเลข9เนี่ยจุดเด่นในแนวคิดเป็นคนที่ คิดเลยคิดปุ๊บทำปั๊บแล้วก็มีวิสัยทัศน์ในการมองเพราะฉะนั้นคน98ท้ายส่วนใหญ่เขาเลยเป็นคนที่ คิดการใหญ่ แล้วสามารถไอ้ทำความคิดนั้นอ่ะให้มันเกิดขึ้นจริงได้เก่ง มันไม่ใช่แค่เป็นนักฝันนะ เป็นฝันที่ทำ เมื่อก่อนมีรายการนะฝันที่เป็นจริงใช่ไหมประมาณนั้นน่ะคือทำฝันให้เป็นจริงได้เก่งดังคำพูดเลยนะครับ ดังที่ผมตั้งรีวิวไว้เลยฝันที่ใหญ่ไปให้ถึงคือเขาฝันจริงๆเขาฝันแล้วฝันเขาไม่ใช่ฝันเล็กๆด้วยอย่างเช่นสมมุติว่าเขาเป็นอาชีพเท่านี้สมมติเป็นอาชีพแบบอาชีพรับราชการปกติเนี่ยแต่เขาฝันว่าอยากจะมีอะไรที่นอกเหนือจากการเป็นข้าราชการหรืออยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เขาจะเป็นคนที่แบบวาดภาพไว้ก่อนเลยว่าฉันต้องทำอะไรบ้างฉันถึงจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ ฉันจะทำอะไรบ้างหรือฉันจะมีประกอบอาชีพเสริมอะไรนอกจากราชการมันก็ดีนะมันเป็นเงินเดือนแต่ว่า ท่านอาจได้มีมากกว่านี้เขาก็จะฝันไปในเรื่องอื่นเช่น สร้างร้านของตัวเองสร้างแบรนด์อย่างอื่นที่มันไม่ใช่แต่งานก็ไม่ได้ลาออกไงก็ทำหลายๆอย่างซึ่งก็มีน้องผมคนหนึ่งอ่ะ เขาก็ทำร้านกาแฟที่บ้านด้วย แล้วก็ตัวผมก็อยากทำกันนะ <laughs> แล้วก็ ทำร้านกาแฟที่บ้านแล้วก็ทำก็ยังรับราชการอยู่ นึกออกใช่ไหมครับคือเขาก็แบ่งเวลาเอา นะครับเนี่ยก็คือ สร้างฝันสร้างอะไรขึ้นมาแบบเขาจะมี big project ในหัวอยู่ตลอดนี่คือความเป็น98แล้วสิ่งนั้นมันจะเป็นมักจะเป็นไปได้นะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลข6เขาจะทำมันอยู่เรื่อยๆเป็นคนที่ทำต่อเรื่อยๆอ่ะคิดแล้วทำต่อยอดให้ทำไงออกให้ดีที่สุดนะทำไงต้องงี้ ซึ่งคน698ผมว่าเป็นคนที่จินตนาการ มันดูเวอร์วังอลังการเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยอ่ะ <laughs> แล้วก็ทำให้จริงผมนึกภาพออกเลยเหมือนนึกภาพอาจารย์เฉลิมชัยออกเลยประมาณนั้นเลยคิดใหญ่ ทำยังไงออกมาให้มันดีแล้วทีเด็ดก็คือยิ่งจะเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยก็ไปใหญ่ตรงที่มันเป็นเลขหนึ่ง คือทำจริงๆอ่ะทำให้เห็นทำเป็นที่ประจักษ์ คิดปุ๊บ มันต้อง ที่สุด ไม่ใช่แค่คิดมาว่าเอ้ย อยากจะเปิดร้านกาแฟไม่ใช่แค่คิดให้มันดูใหญ่นะ แต่มันปักหมุดไปแล้วว่าต้องเกิดร้านเนี่ยให้คนเห็นว่าเนี่ยร้านกาแฟที่ผมคิดในหัวมันออกมาแบบนี้แทบจะเป๊ะๆเลยแหละ ทุกรายละเอียดมาเพราะมันต้อง คิดมาละจะทำอย่างนี้ทำยังไงไปสร้างยังไงวิธีการยังไงศึกษายังไง เข้าไปทำแล้วมันจะดียังไงให้มันสวยแล้วเขาเป็นคนที่ทำอะไรก็ตามมันจะเด่นตลอดอ่ะ มันมีความชัดเจนในนั้นอยู่ตลอด นะครับนี่คือข้อดี แต่ข้อด้อยคือข้อด้อยของกลุ่มนี้นะ สังเกตดูว่าทุกเลขไม่มีเลขไหนตามใครเลยนะเขาตามใจตัวเองทั้งเบอร์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องคุมให้ได้คือจิตใจตัวเองนี่แหละที่ต้องคุมให้หนักเลยว่า คุณคิดใหญ่ขนาดนี้คุณไปแบบเนี่ย คุณจะฟังเฉพาะสิ่งที่คน เห็นด้วยกับคุณ ประมาณเนี้ยถ้าใครไม่เห็นด้วยคุณจะไม่สนใจเลยคุณจะแทบไม่นั่นเลยคุณจะแบบ ช่างหัวมึงอะไรเงี้ยขออภัยนะครับ <laughs> ประมาณเนี้ยนะครับขอไปใจคำหยาบไปนิดนึงนะครับ ช่างหัวเลยเขาก็ไปของเขาเลย อันนี้เราต้องระวังใจตัวเองนิดนึง คือมันต้องติดเบรกบ้างต้องมีแบบต้องฝึกบ้างนะฝึกจิตทำสมาธิบ้างว่าโอเคเรื่องไหนคิดใหญ่ก็จริงแต่ก็ห่อใหญ่ให้แบบ ไม่ทำร้ายใครนะครับเป็นการดีที่สุดนะครับอันนี้คือด้านหลังส่วนด้านหน้าครับแต่งตัวดีแต่งตัวเนี้ยบเข้าสังคมเก่งนะ แต่งตัวให้คนเห็นแบบโอ้โหเลิศหรูอลังการจัดหนักจัดเต็ม full option นะคนนี้เรื่องการแต่งตัว full option มาก เป็นคนที่มาดมั่นสุดๆ ผมว่าได้ทุกงานที่เน้นอยากให้คนเห็นนะ เนี่ย091698เนี่ยโอ้โห บุคลิกแบบนี้คนต้องเตะตาคนเป็นคนเขาเป็นคนชอบ show off ด้วยแล้วโชว์แบบสิ่งสวยงามให้คนอื่นเห็นโหจะออกบ้านแต่ละทีต้องแต่งตัวดีไว้ตลอดอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะก็ดูดึงดูดดีนะคือแต่งองค์ทรงเครื่องเก่งอะนะครับ บุคลิกก็ถือว่า ได้หลากหลายอาชีพอะ นักแสดงก็ได้นะแบบพวกแต่งตัวจัดเต็มอะว่าจริงๆนักแสดงก็จัดเต็มทุกครั้งเวลาเขาเข้ากล้องอะไรพวกนี้เนาะ ผมถือว่าเลขนี้ก็เป็นสายเสน่ห์อีกเลขหนึ่ง แต่เป็นสายเสน่ห์แบบเว่อร์ๆหน่อยนะครับแบบเว่อร์ๆหน่อยแล้วแต่คนชอบนะกลุ่มนี้แล้วแต่คนชอบครับเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องความรักก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรื่องการเงินว่าทีหลังนะครับเรื่องความรักเขาเป็นคนที่ชอบนำไม่ชอบตาม เป็นคนเลือกหวานเสน่ห์ไปเรื่อย แล้วให้ระวังเรื่องของแบบ ถ้าเขามีสมมุติเขาเป็นคนที่มีสเปคใช่ไหมสเปคแบบนี้นี่ แล้วเขาเจอสเปคแค่คนเดียวเขาก็ โอเคแล้วนะเขาเจออีกคนเขาก็ไปอีกนะ <laughs> ก็เหมือนกับแบบเป็นคนที่แบบเปิดกว้างเรื่องความรัก ถึงแม้จะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ตามก็ตามแต่แบบเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดกว้างเรื่องความรักบางคนเห็น16โอ้ยอันนี้แต่งงานช้านั่นก็เป็นคนเลือกนะแต่อย่าลืมว่า69กับ98นี่มัน เปิดโอเพนตลอดนะใครก็ได้นั่นแสดงว่าเขามี คล้ายๆกับว่าเขามี เขาเรียกว่าอะไรนะ สเปคในใจเป็นมีสเปคแหละแต่เมื่อไหร่เจอสเปคนี่เปิดเลย ประมาณนั้นอันนี้ให้คุมดีๆนะพลังทางเพศก็ค่อนข้างสูงนะเลขกลุ่มนี้นะครับแรงดึงดูดก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะ ช้าไม่ช้าอยู่ที่เราบางคนบอกมี16นี่ก็แต่งงานช้าอันนี้ผมบอกเลยช้าไม่ช้าอยู่ที่ ทั้งกลุ่มนะอยู่ที่ตัวเขาเอง เลือกเลยนะครับแต่ที่ผมให้ระวังไม่ใช่เรื่องแต่งงานช้าหรอกผมให้ระวังเรื่องแรงดึงดูดมันเยอะ มันอาจจะมีหลายทางอะนะครับอยู่ในศีลในธรรมไว้ครับเลือกทีละคนแล้วกัน <laughs> ถ้าคนไหนจบก็คือจบนะ <laughs> อย่าไปเยอะแล้วกันเรื่องนี้มันไม่ค่อยดีนะ <laughs> โอเคสุดท้ายเรื่องของการเงิน เอาเรื่องหาก่อน เต็ม10ให้10หาเก่งครับทั้งเรื่องของการเงินที่จับต้องได้แล้วก็เรื่องของเงินที่มันเป็นแบบเงินก้อนเงินสะสมในธนาคารอะไรพวกเนี้ยนะครับ โอเคเต็ม10ให้10อาจจะให้เกินเป็น15อะไรอย่างเงี้ยด้วยเพราะไม่ว่าช่องทางไหนก็หาได้ตลอด อย่างที่ผมบอกเกินแต่ที่แรก คือถ้าฝันยังไงก็ต้องได้อย่างนั้นก็ต้องเป็นคนขยันในการหามากส่วนเรื่องบริหารจัดการ ถึงจะมี16นะแต่อย่าลืมว่า98คุณอยู่ท้าย คือเอาง่ายๆว่าเขาพร้อมจ่ายแต่ข้อดีคือจ่ายในสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้น แต่เขาพร้อมจ่ายนะการเงินจะเป็นประมาณนี้ ถามว่ามันรั่วไหม ก็ไม่ได้แบบคิดครั้งแรกว่าจะต้องเก็บเงินเลยแบบจ๋าแต่คิดก่อนว่า สิ่งที่จะจ่ายนั่นน่ะมันจำเป็นกับตัวเองไหม คือพร้อมแหละแต่มันจำเป็นไหมถ้าจำเป็นนี่ออกเลยแต่ถ้าไม่จำเป็นเขาไม่ออกนะ มันประมาณนั้นนะก็มันไม่ได้ดักได้ เพราะ16เขาจะพิจารณาก่อนนะแต่จริงๆอ่ะใจมีอยู่แล้วมีตังค์อยู่แล้วล่ะอยากจะจ่าย แต่ต้องดูก่อนว่าไอ้สิ่งที่จะจ่ายนั้นอ่ะมันคืออะไร เพราะนั้นถ้าเป็นบวกลบคูณหารมาแบบโอเคทั้งเรื่องของการบริหารจัดการการเงินด้วยการจ่ายออกอะไรด้วยเต็ม10ให้8ให้8นะครับเพราะว่าหาเก่งมากไง ให้8อาจจะน้อยกว่าบางกลุ่มที่แบบหาเงินไม่เก่งนะแต่นี่คือต้องให้ระวังเรื่องของใช้จ่ายไว้ คือไม่ได้เก็บเก่งแต่โชคดีที่จะจ่ายเยอะๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชอบเท่านั้น นะครับผมอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มวันนี้นะครับที่มานำมาฝากกันนะครับก็น่าจะตอบโจทย์ผู้ที่ขอเข้ามาไม่มากก็น้อยนะครับน่าจะเป็นท่านทนายนะเดี๋ยวผมจะไม่ผิดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ